Obster on Tour นี้เราใช้คูมิพามาที่ Mega Park ครับ เรามา survey เผื่อคราวหน้าเราจะพาคิ๊ตตี้มาบ้างกันที่เมกะบางนาไปกันเลยครับ หลายๆคนที่เคยมาเมกะบางนาบ่อยๆเหมือนผมนะครับ ก็งงว่าอยู่ตรงไหนนี่ครับ ทางเข้า Power Buy ครับ แล้วเดินเลี้ยวซ้ายมาทางด้านนี้เลย จะเห็นนี่เดินออกมาจะเป็นอย่างนี้ ผมไม่เคยมาโซนนี้มาก่อนเลยครับ จนกระทั่งคูมิชวนผมมานี่แหละครับ นี่พอเดินมาโอ้โหสนามแบบเป็นสวนสวยมากๆเลย แล้วก็มีคนมาถ่ายรูปรับปริญญากันอยู่ด้วยครับ เราก็เดินต่อถือว่าเดินออกกำลังกายเนาะ ดูสิครับ วันนี้ฟ้าฝนแบบท้องฟ้ามันมืดๆเนอะเหมือนฝนจะตกเลย แล้วพอมาถึงก็จะได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกอย่างนี้แหละครับ จริงๆเป็นเสียงน้ำนี่ด้านซ้ายมือ แล้วน้องหมาเขาอยู่กันตรงไหนนะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ นี่พอลงมาจะเจออย่างนี้เลยครับ แล้วนี่ครับคูมิอยู่นี่เอง นี่กำลังเล่นกับน้องหมาอยู่ แล้วก็มีแบบหมาเพื่อนหมาเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องพาคิ๊ตตี้มาบ้างเนาะ ดูสิครับ น้องหมาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย <laughs> คูมิก็แบบสนุกใหญ่เลยครับ จะบอกว่าวันนั้นคูมิหัวเปียกมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่คือเพื่อนคอกี้เต็มไปหมดเลย น่ารักเต็มไปหมดเลยครับ นี่นอกจากนั้นนี่ไซบีเรียนก็มีตัวนี้สวยมากๆขนสวยมากๆเลย โหจะบอกว่าคือคูมิหัวเปียกมากอะ <laughs> เล่นกับเพื่อนจนหัวเปียกเลยอะโอ้ยดูสิครับนี่แล้วเราก็นี่เราก็เลยมาทั้งทีเราก็ต้องถ่ายรูปกันไว้หน่อยเป็นที่ระทึกเนาะ <laughs> ที่ระลึกเนาะดูสิครับน้องคอกี้ก็น่ารักมากๆเลยครับอ้าวแล้วไงจะแง้มกันซะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> นี่โอ้โหเพื่อนเพียบครับเพื่อนเพียบเลย จะบอกว่าถ้าใครรักหมานะครับลองมาที่นี่ครับแล้วจะรู้ว่าแบบมันเป็นแหล่งที่พบปะของคนรักหมากันเนาะพาหมามาเล่นกับเพื่อนนะไม่รู้คิ๊ตตี้จะยอมแบบเจอเพื่อนใหม่หรือเปล่าเนาะนี่แล้วก่อนกลับคือนอกจากน้องหมาแล้ว <laughs> คนพาหมามาก็น่ารักเนาะ <laughs> โอเคดูสิครับน่ารักมากๆเลย ก็อย่างว่านะคนเลี้ยงหมาก็จะจิตใจอ่อนโยนน่ารักเนาะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ Obster on Tour ต้องขอลาไปก่อนใครมีโอกาสนะครับ ลองแวะมาที่นี่เลยครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายครับ